ก็สวัสดีนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับสำหรับลุงชาติฟาร์มสเตย์นะครับก็วันนี้เป็นการรับนักท่องเที่ยวนะครับ หลังจากที่เราปรับปรุงนะครับเรื่องของสถานที่ใหม่นะครับ แล้วก็เราต้องการขยายนะครับ เรื่องของธุรกิจการท่องเที่ยวสู่ชุมชนนะครับ วันนี้เรามีการจ้างงานขึ้นในชุมชนนะครับ จากโครงการดีๆนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูบรรยากาศภายในนะครับสำหรับโฮมสเตย์หลังที่ สอง ของตำบลหน้าถ้ำนะครับ เป็นการเรียนรู้นะครับ เป็นโฮมสเตย์หรือฟาร์มสเตย์มากกว่านะครับ เป็นลักษณะของการเรียนรู้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูเรื่องลักษณะของลุงชาติฟาร์มสเตย์กันเลยนะครับ โอเคไหมครับสำหรับบรรยากาศภายในอ่าจะเห็นแวบๆนะครับเมื่อกี้นะครับไม่ใช่อะไรนะครับ เดี๋ยวมาพบกับผู้จัดการอ่าฟาร์มสเตย์นะครับโอเคครับเดี๋ยวชบกับแบฟิกฟาร์มสเตย์
ครับ สวัสดีครับ
อ่าเป็นไงบ้างครับ
ครับ ครับสวัสดีครับที่นี่ก็ฟาร์มสเตย์ของลุงชาตินะครับ ก็ยินดีต้อนรับพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาพักที่นี่นะครับ แล้วก็ที่นี่ก็จะมีการต่อยอดจากฟาร์มสเตย์ของลุงชาติเนี่ยนะครับ ก็จะเปิดเป็นศูนย์การเรียนรู้นะครับ ที่นี่แล้วก็จะมีเรื่องการเรียนรู้เรื่องชันโรง
ครับผม
แล้วก็เห็ดหลินจือนะครับนะครับ แล้วก็ก็จะมีของบริเวณของ shop จะเปิดเป็น shop ของ Young Smart Farmer จังหวัดยะลานะครับ ก็จะมีที่นี่ด้วยเหมือนกันนะครับ
อ่าก็แสดงว่าที่นี่ก็จะเป็นศูนย์การเรียนรู้และก็จ้างงานนะครับของในชุมชนด้วยนะครับ
ครับผม ใช่ครับของในชุมชนตำบลท่าหน้าหน้าถ้ำนะครับ
ในมิติ ในมิติของการท่องเที่ยวนะครับอ่าก็แสดงว่าอ่าเราใกล้จะถึงจุดสำเร็จแล้วนะครับสำหรับวิสาหกิจชุมชนบ้านชาสมุนไพรในการขยายสู่การทำเรื่องของการตลาดชุมชนนะครับผ่านทางมิติการท่องเที่ยว
ครับผม ครับผม ครับ
แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับแบฟิกมีอะไรฝากอีกไหมครับ
ก็อันนี้ก็ยินดีต้อนรับนะครับชุมชุมชนท่องเที่ยวตำบลหน้าถ้ำนี้ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ
ก็แสดงว่าเข้ามาที่นี่ก็จะเจอแบฟิกทุกวัน
ครับผม
เจอกับหนวดงามๆอย่างนี้ทุกวัน โอเคไหมครับ
ครับ
โอเคครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณคร
ครับผมคัรับ
บ